ถ้าตีเป็นมูลค่าประมาณกี่ล้านนะครับคุณกิ่ง
โอ้หลักสิบเลยค่ะหลักสิบล้านได้
Forex Bangkok.
คือแบบว่าพอเราแบบเข็ดกับเรื่องการเทรดหุ้นเนาะก็แบบอยากจะได้เงินอยากจะรวยทางลัดอีกแล้วอันนี้คือความโลภอีกแล้วเข้ามาเป็นเป้าหมายแล้วก็เป็นตัวแบบแกนนำที่ทำให้เราถูกหลอกเนาะคือเราก็แบบเล่นแชร์อะค่ะวงแชร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม อืม
จ่ายทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนซึ่งมันเป็นเงินเงินเย็นที่เราไม่ได้ใช้เนาะเราก็แบบ อะจะเป็นมือสุดท้ายนะฉันจะถือเป็นมือสุดท้ายอะค่ะแต่ทีนี้ก็คือยังแบบจ่ายยังไม่ถึงยังไม่ถึงยี่สิบก็คือตั้งแต่อ่าคนที่สิบห้าอะค่ะก็คือปิวตอนนี้เจ้ามือแชร์ก็คือหายตัวอย่างเงี้ยค่ะกับกองเงินใหญ่ที่ที่ไปแต่อันนี้ก็คือเป็นกองใหญ่มากเพราะว่าแบบ
อืม อืม อืม
โอ้โหครึ่งล้านเกินเกินนั้นได้
นี่คืออ่าครึ่งล้านนี่คือมือเดียวใช่ไหมครับคุณกิ่ง
ใช่ค่ะ
จะอธิบายให้ฟังนะครับเดี๋ยวคนทางบ้านไม่เข้าใจได้คือแชร์นะครับมันมีมันมีหลากหลายรูปแบบนะครับก็มีทั้งแชร์ที่เป็นในรูปแบบของการเปียร์แชร์ปันผลไปเรื่อยๆครับเช่นคุณไอซ์มาก่อนใช่ไหมฮะผมมาทีหลังคนคนที่ได้เงินก้อนแรกไปก่อนนะครับเป็นคนที่จะได้รับเงินของทุกคนที่อยู่ในวงนะสมมติในวงมีสิบคนใช่ไหมฮะคุณไอซ์คือคนแรกเลยเนี่ยที่ได้รับเงินไปก่อนเนี่ยคนเนี้ยจะเป็นคนที่ได้รับเงินเนี่ยมากที่สุดแล้วก็เงินตรงเนี้ยเอาไปใช้ทำอะไรก็ได้แต่คุณไนท์เนี่ยต้องมาจ่ายดอกให้คนที่สองคนที่สามคนที่สี่ไปเรื่อยๆซึ่งคนแรกที่ได้รับเงินไปเนี่ยจะเป็นคนที่ได้ได้เงินก่อนเหมือนเช่นเราไปกู้เงินมาฮะ
ครับ อืม ครับ
แล้วเราค่อยมาจ่ายเงินกู้ทีหลังอ่าแล้วก็ค่อยๆจ่ายไปแต่มีคนดูแลบริหารคือเป็นเท้าแชร์คือเป็นหัวหน้าแชร์เนี่ยครับไอ้เจ้าตัวหัวหน้านี่แหละจะเป็นคนที่บริหารเงินให้กับทุกคนในวงแชร์นั้นถ้าตัวเท้าหายไปปุ๊บเนี่ยวงนั้นก็คือล่มครับซึ่งอยู่ในเคสของคุณกิ่งเองซึ่งคุณกิ่งเป็นมือที่เท่าไหร่นะครับ
อืม
ยี่สิบค่ะแต่ว่า
มือ เลย
ใช่ค่ะ
โอ้โห
แล้วก็โดนปิวตั้งแต่สิบห้าค่ะร้องไห้หนักมาก
อ๋อปีตั้งแต่สิบห้าเลยซึ่งซึ่งมือสุดท้ายครับนะจะเป็นมือที่ได้ผลกำไรเนี่ยเยอะที่สุด
อื
นะฮะเพราะว่าเป็นคนที่รอคนสุดท้าย
ม ครับ
แล้วคนคือการเล่นแชร์ครับคนที่มีเงินเย็นเนี่ยจะได้เปรียบมากเพราะว่ามันจะมีการปันผลถ้าคำนวณดูแล้วในมือนั้นนะครับคุณกิ่งครับเคยจำได้ไหมครับว่าตอนคำนวณเนี่ยถ้าได้มือครบมาทุกมือเนี่ยคุณกิ่งจะมีกำไรอยู่ที่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์จากต้นทุนที่เสียไปครับ
ประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
เปอร์เซ็นต์คุณไนท์ลงไปห้าแสนได้มาหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแล้วทีนี้ครับคุณกิ่งแล้วคุณกิ่งทำยังไงต่อครับหลังจาก
โอ้โฮแล้ว
อ๋อ
โดนดึงไปตั้งแต่มือที่สิบห้าครับซึ่งคุณกิ่งเป็นมือที่ยี่สิบตาย
ก็คือตอนนี้มีการรวมตัวค่ะอ่าจริงๆมันเป็นคดีแพ่งเนาะแต่ว่าเอาตรงๆเลยคือความหวังของเราเนี่ย
ครับ
อืมเท่ากับศูนย์อย่างเงี้ยค่ะก็คือมีบางเนี่ยคือเดินทางไปกรุงเทพอะสองสามครั้งแล้วเกี่ยวกับเรื่องแบบเราก็มีจะมีแบบดีว่ามันมันมีแบบหลักฐานอย่างเงี้ยค่ะเรามีหลักฐานในการโอนมีอะไรแบบของทุกคนในกลุ่มอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีการไปตามที่บ้านเขาไปอย่างเงี้ยค่ะก็ทำทุกวิถีทางทั้งทั้งหมดยี่สิบคนอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็คือมันปลิวแล้วคืออันเนี้ย
อืม ครับ ครับ
จะบอกว่าพี่คนเนี้ยค่ะคนที่ที่เราตัดสินใจเล่นน่ะเขาอยู่ในวงการแชร์อะมาแบบห้าหกปีแล้วมีหลายวงมากของเขาที่เขาดูแลอย่างเงี้ยค่ะคือเขาก็หายไปแบบหายไปเลยอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก่อนหน้าเนี้ยเราเคยเล่นกับเขาอะวงเล็กๆมันได้แต่ทีเนี้ยคือเราตัดสินใจคือวงใหญ่ดีกว่าเพราะหนึ่งช่วงเนี้ยเราไม่ได้เดินทางเนาะเราไม่ได้ไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอจะมีเงินเก็บเหลือจากส่วนที่เราไม่ต้องใช้แบบ
ครับ
ฟุ่มเฟือยส่วนอื่นค่ะแล้วเออมาลงทุนส่วนนี้ดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะมันก็ตอนนี้ก็คือตามทุกเดือนก็คือมีการอัปเดตในในกลุ่มอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็คือมันยากมากที่จะตามได้อย่างเงี้ยค่ะมันไม่ถูกกฎหมายเนาะ
ครับ อืมใช่ครับแล้วคุณตำรวจเขาได้พูดคุยยังไงกับคุณกิ่งบ้างเขาได้แนะนำยังไงบ้าง
ก็เขาแนะนำคือมันมีคนที่เสียเยอะกว่าเราเนาะแล้วก็มีเรามีอย่างเงี้ยค่ะเขาก็แนะนำว่าเออเนี่ยคือจะต้องมีการแบบฟ้องอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จับยากเพราะว่าหนึ่งบ้านที่เขาอยู่เป็นชื่อแม่เขาแต่เป็นบ้านหลังใหม่อย่างเงี้ยค่ะตัวเขาไม่อยู่แต่รถเขาอะมีรถใหม่เป็นชื่อของสามีซึ่งสามีมีที่มาของรายได้เงี้ยค่ะเราก็เลยยากที่จะแบบว่าตามได้มันไม่มีสินทรัพย์ที่เขาแบบว่าเออเขาฉ้อโกงเงินเราไปนะแต่เขามีสินทรัพย์มีอะไรเงินอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แสดงว่ามีการวางแผนมาอย่างรอบคอบแล้วนะครับ
ใช่ ถูกครับ
ทั้งหมดมันหกสิบคนนะคะที่ถูกที่ถูกไปที่ถูกหลอกไปอะค่ะ
ถ้า
โอ้โห
มูลค่าในหกสิบคนนั้นนะฮะถ้าตีเป็นมูลค่าประมาณกี่ล้านนะครับคุณกิ่ง
โอ้หลักสิบเลยค่ะหลักสิบล้านได้
โอ้ อืม
จุกจุกจริง
จงจริงๆครับ
งั้นแสดงว่ากลุ่มเล็กกลุ่มน้อยที่เขาดูแลอยู่โดนกันหมดเลยนะฮะ
ๆก็หายไปหมดเลยค่ะใช่
ก็แบบนี้ก็ผมว่าสังคมไทยก็น่าจะมีการพูดคุยเรื่องนี้กันมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าเป็น
ใช่ใช่ครับ
มันเป็นอะไรที่เป็นประโยชน์
ถูกครับมันเป็นประโยชน์มากครับ
นะครับเป็นอะไรที่เป็นประโยชน์สำหรับคนที่อาจจะเกือบหลวมตัวเข้าไปเออเพราะว่าจากที่ผมฟังมาเนี่ยแชร์ลูกโซ่ส่วนใหญ่ได้กำไรน่าจะน่าจะเยอะมากอะอย่าง
มัน
เยอะครับ
ที่คุณกิ่งบอกได้หกสิบเปอร์เซ็นต์นี่เยอะมากเลยนะต่อเดือนโคตรเยอะเลยนะ
โคตรเยอะเยอะจริงๆครับ แล้วถ้ามันคุณกิ่งครับถ้ามันจบ cycle มาถึงมือคุณกิ่งเนี่ยมันใช้เวลาทั้งหมดกี่เดือนฮะ
โอ้ประมาณสิบแปดเดือนเลยนะคะ
อืมสิบแปดเดือนกับหกสิบเปอร์เซ็นต์
ก็ส่วนใหญ่ก็มีกำไรมาล่อ
อ่า ครับ
ทำให้
ใช่
นักลงทุนหลายๆคนไปติดกับนั่นเองนะครับ
เจ็บนะฮะ
เออ
เนี่ยความโลภมากกับความชะล่าใจที่เราแบบไม่ศึกษาคุณเนี่ยค่ะมันอยู่
ครับ
มันแย่จริง
ผมมองนะครับว่าคนมันถ้ามันตั้งใจจะโกงอ่ะมันทำตัวดีแค่ไหนก็ตามกับเราแต่สุดท้ายเขาก็หอบเงินและโกงเราไปได้อยู่ดีครับอันนี้คือเป็นเรื่องที่มันมันบอกยากจริงๆครับว่าจะเจอคนประเภทนั้นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ
อ่านั่นแหละครับมันอีกหนึ่งจุดที่
มีทุกรูปแบบจริง
เราเราควบคุมไม่ได้อ่าโอเคครับคุณกิ่งขอขอขอบคุณมากๆเลยนะครับในวันนี้ที่เข้ามาแชร์ประสบการณ์นะครับถือว่าโอ้เราได้รับฟังอะไรดีๆเยอะเลยครับก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับแล้วก็ลงทุนใหม่เก็บเงินใหม่นะครับ
ๆ ครับผมสู้ ๆ นะครับคุณกิ่ง
ๆค่ะ
แล้วก็
ค่ะโอเค
ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ค่ะสวัสดีค่
ครับ
กำลังใจให้นะครับสวัสดีครับ
ะ
ครับ สวัสดีครับ